เย็นโลกมาอีกแล้วนะครับเมื่อวานนี้จำได้เลยนะครับ2 ชิ้นเลยนะครับนะ ตอนนี้มานะครับท่านใดที่อยากจะชิมเค้กส้มจากโรงแรมเจริญธานีนะครับเชิญที่บูธของโรงแรมเจริญธานีได้เลยนะครับ ช่วงนี้นอกจากโรงแรมเจริญธานีเนี่ยนะครับที่มีF&B ของบริการที่โรงแรมแล้วเนี่ยนะครับถ้าท่านชิมนั้นถูกใจนะครับอยากจะจัดประชุมสัมมนาหรืออยากจะพักนะครับก็ติดต่อที่โรงแรมเจริญธานีได้นะเข้ามาสอบถามเบอร์โทรอะไรต่างๆได้หรือ search เข้าไปที่Google ก็ได้นะครับผมมาแล้วครับ เดี๋ยวเราจะ สอบถามด้วยนะครับรสชาติเป็นอย่างไรนะครับอันนี้ท่านเตรียมมาแล้วนะครับ เตรียมถ้วยเตรียม <coughs> ก็ซ่อมมาให้เราด้วยนะครับนี่ ทานได้ไหมครับ
จาก SYNOVA
อ๋อชิมได้อ้าวอย่างนั้นนะครับเริ่มแล้วครับ เอาต้องไปที่โต๊ะค็อกเทลหน่อยค็อกเทลตรงนี้กำลังหั่นอยู่อ้าวนะครับ ค็อกเทลมีจำนวนจำกัดครับ ตามสไตล์คนไทยเรานะครับของฟรีครับมีไว้แจกนะ ขอพิธีกรชิม